สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel นะฮะ ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับวันนี้เป็นวัน สิบแปด นะครับทุกคน สิบแปด พฤศจิกายนนะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ผมนะครับแล้วก็ ผมก็เลยกลับมาเนาะแล้วก็วันนี้นะครับกับรายการนี้กลับมาอีกแล้วนะครับก็คือการให้ไม่มีที่สิ้นสุดของเรานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งการให้เนี่ยผมไม่ได้ทำมานานมากก็เลยเป็นเรื่องงามยามดีครับโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนนะครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จพิธีตอนเช้าแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆเขาตัดผมนะพอดีว่าวันนี้คุณแม่ผมก็ให้ช่างตัดผมมาตัดผมให้น้องๆฟรีด้วยนะครับแต่เราไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างละ ตัดทำไม ตัดผมด้วยครับ ตัดผมด้วยครับทำไมซึมกับพี่ยังเลย กลัวพี่ปะเนี่ย น้องนิ่งเชียว ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น้องบอกน้องหิวข้าว
อะไรนะครับ
เน็กไท
ฮะ
เน็กไท
เน็กไท
ชื่อเน็กไทด้วยอย่างเท่
โอ้ชื่ออย่างเท่อะ เน็กไทไม่ชอบตัดผมเหรอ เดี๋ยวกลัวพี่ ทั้งคู่
เขินหรือเปล่าเขิน
ทั้งคู่ครับใช่ไหม <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อืม
<laughs> อายุอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบแปดครับ
นี่ เด็กโคง อันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากหนองไผ่ครับ
นี่มาจากหนองไผ่นะตัดไปกี่หัวแล้วเนี่ย
โอ้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้นับเลยพี่
จำไม่ได้แล้วครับ เยอะเยอะทรงผมไหมเหรอครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ไอ้ดอสมึงก็เล่นกูอย่างเงี้ย
น้องน้องอะไรคะ
น้องมุก
น้องมุกอ๋อน้องมุกน้องมุกอายุกี่ขวบแล้ว
ขวบแล้ว
กี่ขวบนะ สี่ขวบ ใช่ไหมสี่ขวบนี่อยากชอบชอบกินไหมน่ะเป็นไฟ อยากกินอีกไหม น้องๆครับกินข้าวเสร็จมีไอติมนะ ขอบคุณขอบคุณพี่สุดหล่อหน่อยเร็ว นี่
รอรอน้อยกว่าซิดนีย์หน่อย
ฝั่งฝั่งขวานี่คือชั้นอะไรบ้าง
อันนี้ปหนึ่งกับปสองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปสามสี่ห้าหก
อ๋อสามสี่ห้าหก ชอบอะไรมากที่สุด ชอบอะไรมากสุด
เป็นไฟ
เป็นไฟ <laughs> อยากกินอีกไหมอยากกินเป็นไฟไหมชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับ
ชื่ออะไรนะ
กันกันครับ
กัน ใช่ไหม กันมาอยู่ปออะไรแล้ว
ปสี่ครับ
ปสี่แล้ว กินเยอะๆจะได้โตไวๆ โอเคทุกคนก็ ผมรู้สึกว่าการที่เรามาทำอะไรอย่างนี้นะมันก็ เขาเรียกว่าอะไร อืม เห็นเด็กๆเขายิ้มเราก็มีความสุขเล็กๆเนาะ เราได้แบ่งปันอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันทำให้สอนสอนอะไรผมหลายๆอย่างนะทุกคนว่าแบบ เออเรา ยังมีคนที่ลำบากกว่าเรานะเราก็ อย่าไปย่อท้อกับปัญหาทุกคน แล้วก็แก้ไขปัญหามัน เอาอะไรครับมีไอมีไอติมแท่งทุเรียนมีอันนี้บานาน่าอันนี้มีส้มแล้วก็อันนี้มะพร้าวอันนี้ครีมอันนี้ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เอาไหนอันนี้หยิบเลยหยิบเลย ต่อแถวนะ อันนี้เอาอะไรครับ ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้องๆก็รับประทานอาหารอะไรเสร็จหมดแล้วอยู่ข้างหลังผมนะที่โรงอาหารนี่ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็มารับแขกกันต่อนะครับเนื่องจากวันนี้น่าจะงานเยอะมากแต่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับที่ร้านอาหารโอชิเนะนะครับ ที่ผมนั้น นะทำเองด้วยนะครับเป็นเป็นบริหารเองด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปรอดูกันที่โอชิเนะเดี๋ยวไปต้อนรับแขกกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โอชิเนะครับผม แล้วเจอกันครับทุกคน ไป โอเคเราถึงแล้วนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าร้านกัน นะครับสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเซน ครึ่งราคา สูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนทานฟรีนะครับ ไปไปโรงเรียนมาแล้วเป็นไงครับแม่
อ๋อไปรู้สึกประทับใจค่ะ ทุกคนมีความสุขดีที่เราได้ช่วยเหลือชุมชนโรงเรียน บ้านทุ่งหินปูนค่ะ
นี่สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆ นี่นะครับนี่ก็คือคนที่ไปกับมากับเรานะครับทั้งหมด นี่เดี๋ยวเราจะไปถามดีกว่านี่เพิ่งคิดได้เลยเราจะไปถามนะครับว่าอาหารเราอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อน
ร้อย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับน้องซินี่อร่อยมากครับ
อันนี้ชมหรือว่าอะไรครับ
เรื่องจริงครับ เรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง
อ๋อ คือคือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงครับอร่อยมากครับ
โอเค นี่ครับ confirm
กินอะไรดีครับ อร่อยทุก อร่อยทุกอย่าง
อะไรนะครับ
อร่อยทุกอย่างครับ
พูดพูดจริงนะครับเนี่ย
จริงจากใจครับมา
อ๋อ
มาหลายรอบแล้ว
อ๋อ เป็นไงฮะอร่อยไหม
อร่อยครับ
ชอบกินอะไรมากสุดครับ
เทมปุระกับข้าวหน้าปลาซาบะครับ
นี่
เก่งมากเลย
เทมปุระกับข้าวปลาสบะนะน้องพี่กินอะไรคะ
กินปูอัดไปเป็นถ้วยเลยนะ
น้องพี่กินอะไรคะ
ปูอัดค่ะ
น้องพี่เขินกล้องอ๋อน้องเขินกล้องนี่นะครับใครที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยจะชอบกินอันนี้กันนะครับทุกคน นี่ครับหัวปลา เนาะป้าอยากพูดอะไรไหมก่อนปิด
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับโอชิเน่สาขาเพชรบูรณ์ เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยณตอนนี้นะครับ ก็พร้อมเสมอครับต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาเยือนเพชรบูรณ์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็กดไลค์ผมหน่อยนะถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าคุณแค่กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งนะทุกคนกริ๊งกริ๊งนะครับผมเองขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีสวัสดีครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับการให้มีที่สุดแล้วเจอกันบ๊ายบาย